ฝากบ้านไว้แล้วเว้ยเด็กกูมาอืมไอ้เด็กต้องซื้อเรยแม่งก็คือเกลืออันไอ้สองก็คือก็คือเกลือของพ่อกูเองอย่างที่สามก็คือเกลืออย่างที่สี่ที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลืออันก็คือเกลืออันก็คือเกลือ เฮ้ยกูลืมอะไรบางอย่างเวลาจะคนทำกับข้าวแม่งอาจจะหิวต้องซื the the ้อก yeah, ็ค uh, ือเกลือไปแด่ข้าเวลาไม่ไม่ดีดีดีด้วยดีด้วยแม่งหมดนี่นี่เย่เบชมองอะไรวะเฮ้ยมาบินได้ไอควายเชื่อกูอีกเมื่อมีส้นตีอะไรครบแล้วแม่งมาเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่าเอาเนยแม่งออกมาแล้วก็หั่นให้เป็นสองชิ้นใช้วิชาจากวัตโตลิน ส่ก้านป้งขบนลงไปในถาดบดบดบดเฮ้ยบดบดบเนื้อแผ่นดานรกจากนรก เดแผนน้นรกวาไปแล้แม่งส right. ับับัับับสับัเสร็จแล้แม่งก็แปลงไปแปะปไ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 ปปะปปไปปเปปไปปไนีปไปปไปปไปไไม่ปไปไไปไไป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 นปไไป่ปไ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 ปปแม แค่นั้นมันยังไม่พอมันต้องแม่งเอาลงไปในหม้อวัดรวมเรื่องในหม้อเชือกไม้สับแมงเดพอนี่ชีกนมเฮ่แม่งไปสับแมงเฮ้ยซาเบนี่ตู้ไปไอ้สับเฮ้ยเกลือเฮ้ยเกลืออืมใส่แม่งเทออกมาอ่าแค่นี้โอเคจากนั้นก็คือเซกกระดูกของพ่อมึงเองลงไปเออเจลล์ไพรอ่ตามด้วยมาก์โรนี่แอตวีแอสดำ จัจากนั้นมึงก็ไปนั่งดูหนังเอวีรอได้เลยอะแม่งสูกได้ที่แล้วอะโอมส์เสร์จแล้วไอ้พวกเฮีย แม่งอะไรชิบหายมักโรนีเฮอะไรแข่งไปส้นตีนเลย